รู้ไหมคะว่าเราสามารถใช้ความใจดีของเราเนี่ยคัดกรองคนในชีวิตของเราได้ด้วย เพราะความใจดีเนี่ยแหละค่ะสามารถบอกใจคนได้ หากเราใจดีด้วยกับใครแล้ว ถ้าเขาเป็นคนดีจริง เขาจะเกรงใจเราค่ะ แต่สำหรับคนอีกประเภท พอเราใจดีด้วยแล้ว เขาจะได้ใจ และใช้มันเป็นช่องว่างในการเอาเปรียบเรา กับบางคนนะคะที่ไม่มีความเกรงใจ ไม่ให้เกียรติในความใจดีของเรา เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเสียเวลาด้วยค่ะ สิ่งที่เราต้องทำนั้นก็คือชัดเจนกับตัวเอง เพราะเมื่อไหร่นะคะที่เราไม่ชัดเจน เราจะตกเป็นเป้าให้คนอื่นเอาเปรียบได้ง่ายๆ เปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาตักตวงผลประโยชน์ได้ง่ายๆ และมันก็จะกลายเป็นว่าความใจดีนั้นทำให้คนเหล่านี้ค่ะชิน แล้วก็คิดอยู่เสมอว่าทำอะไรกับเราก็ได้ สุดท้ายยังไงเราก็ยอม ฉะนั้นนะคะ เราจะต้องรู้จักอ่อนแล้วก็รู้จักแข็งให้เป็นด้วย ใจดีกับคนที่ดีจริงเท่านั้น เพราะไม่อย่างนั้นความใจดีนั้นจะไม่ดีต่อใจเราเองนะคะ